ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ วันนี้ก็เดินทางมาโคกหนองนานะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็มาจำปาดงนะคะ เพราะว่าภาษาก็ดำนาเสร็จหลายวันแล้วนะคะ ก็ทำงานบ้านนะก็เสร็จไปแล้วนะคะ ซักเสื้อผ้านะคะ เก็บกวาดบ้านถูบ้านนะคะ วัวกินหญ้าข้างทางนะ เอฟ ซี เพราะว่าช่วงนี้น้ำเยอะนะคะวัวมันจะไม่ลงกินหญ้าในน้ำเนาะไม่เหมือนควายนะคะ ควายนี่นะคะ มุดกินก็ได้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนภาษาก็เคยเลี้ยงนะคะ เลี้ยงทั้งวัวเลี้ยงทั้งควายนะคะ เราก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ ไปไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าสายนี้เขาน่าจะทำทางนะคะ ภาษาก็ไม่ได้มานานหลายวันแล้วนะ ตั้งแต่ดำนานะ ก็มารำประมาณสองครั้งนะคะ ตั้งแต่ดำนานะ ก็ไม่ได้มาอีกนะคะ จนดำนาเสร็จนะคะ อันนี้ก็อยู่ว่างๆก็มาเนาะพักผ่อนหลายวันแล้วนะคะ หาเงินแหละพี่น้องเอ้ย ดำนาก็นะคลิปก็ไม่ค่อยได้ลงนะคะ ก็รายได้ก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าช่วงทำนาก็มันก็ไม่ได้ไปถ่ายอะไรนะคะเนาะ ก็ทำแต่ถ่ายแต่ดำนาถอนกล้าอยู่นั่นนะคะเนาะ ก็ยอดวิวก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักพันก็หายากเหลือเกินนะ โอ้ยถ่ายเส้นนี้ก็ยังคือเก่านะคะ ไวไปนะ ข้าวหวานพระเจ้าพี่น้อง ข้าวหวานนะหญ้าก็เริ่มนะคะ เริ่มที่จะแซงข้าวขึ้นก่อนนะคะ โดยเฉพาะไม่รู้เขาเรียกหญ้าอะไรนะ ต้นมันจะ มันจะคล้ายๆนะคะ คล้ายๆต้นข้าวนะคะ ดอกสีแดงๆนะคะ ไปใส่ <laughs> เออ เจอหญ้าอาชิ โอ้เจอย่าอาชิระหว่างทางนะคะ เอฟ ซี พูด ไม่รู้ไปไหนนะคะ น่าจะเข้าจำปาดงนะคะ สวนกันนะคะ ย่าอาชิขี่รถไฟฟ้านะเข้าจำปาดงนะคะ สวนกันอยู่ระหว่างทางนะคะเมื่อเช้าก็ ดูไลฟ์สดนะย่าอาชิอยู่นะคะ ก็ดูให้ทุกช่องนะคะภาษาจะเข้าไปดูเข้าไปกดให้ทุกช่องนะคะ แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้เม้นนะคะ เนาะเป็นคลิปเป็นอะไรก็เหมือนกันนะคะเรา เข้าเนาะเลื่อนไปเห็นก็เข้าไปกดไลค์นะคะดูคลิปให้นะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ รถแมคโครจะไป ขุดดินทางไหนไม่รู้นะคะ ขนาดข้าวนะดำหัวปีนะคะ เอฟ ซี หญ้ายังขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะหญ้าเต็มเลยนะคะเหมือนข้าวหวานเลยนะ หญ้าเต็ม ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศก็ยังคือเก่า ถึงแล้วนะคะเราก็จะจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ ตรงข้างห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นที่จอดจอดรถประจำของจ่าเอ็มนะคะ มาถึงโคกหนองนาก็ยังเงียบๆนะคะ ทุกคนน่าจะทำงานอยู่ที่หอพระนะคะ เพราะว่าได้ยินเสียงรถไถอยู่นะคะ น่าจะเป็นแม่ดานะคะ ใส่เสื้อสีส้มๆนะคะกำลังเดินมานะคะ ส่วนที่ครัวกลางนะคะ ก็ ได้ยินเสียงออมๆอยู่แม่คำใสนะคะ อยู่ เสียงประดาเนาะเดี๋ยวเดินมาที่ครัวกลางก่อนนะคะ โอ้ บ้านพี่โอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี ไม่ได้มานานเลยนะคะ เราเห็นใครอยู่ที่ครัวกลางนะคะ โอ้ยปลาดาหอบยังมาเนาะบาทนี่ ผักกินดิบเลยบ่นี่
เอามาลวกเอามาแกงว่าจะหนึ่งมื้อเช้านี่ล่ะค่ะ
บ่ อุ้ยว่าวมาเศร้าคอยกระลวกผักเน่าคือกัน
ว่าสิแกงเลยบ่ได้
นี่ค่ะ เบะคำใสก็ได้หน่อไม้ต้ม
อืม
โอ้
ข่อยกับหน่อไม้ต้มคือกัน
ยผล หน่อไม้ต้มมาแต่กกกอกอย่างดี
อ่า
ใช่ชั่ว
เห็ดออกแล้ว
ฮะ
เห็ดละโงกออกแล้ว
ออกอีกล่ะ
เออ
ปีนี้ว่าท่านได้เห็นหลายได้เห็ดละโงกเนาะ
ลองเราบอก เออ
มันมันบ่ออกคือปีแล้วไหม โอ้
นออันนอที่อันนี้ก็จะกิน
ยพี่หน่อไม้ต้มพูน่ะผักปลาดามาเป็นสวนเลย
มาเป็น
มาแต่กกอกบ่ปลาดานี่
หลังบ้านเฮานี่
แม่นบ่โอ้ยคอยนึกว่ามาแต่กกอก โอ้ บ่ทันได้กินข้าวเช้ากันเลยบ่นี่
ไปกินแล้วพี่กินมาจังหวัด
บ่ ยังรอบสองแม่นบ่ โอ้
รอบสองกับบักบ่ายสามพุ่นละเด้
ย พูน ปลาดาหุงข้าว คอยกับปั้นกิน
นอนอที่ว่ามันเป็นแมงน่ะ มันอร่อยเป็นแมงน่ะ
บ่
ก็ชอบกินมันหอม
เอา แม่นบ่
ใช่ เออ มากินดูสิอาลอง
เอาเป็นหยังคือว่ามันหอม
เออคอยหาแต่อันแมงมันเด้อ
อ้าว <laughs> เว้าอีกละ
เอาจริงๆ เดี๋ยวก็จะให้เจ้าชิม เอา
ครัวกลางนะคะ
เจ้ากินดูสิ
ก็ยังเหมือนเดิมนะโอ้
ไม่ได้โกหกเด้
เบะคำใสว่าไอ้ที่แมงเจาะมันหอมมันอร่อย
อนี่อืม เออ
ลองชิมดูนะคะ เอฟ ซี
อืม กินแล้วมันอร่อยมันหอม
อืม
ถ้าจะเอาแต่แมง วันนี้มันเจาะก็น้อยเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
น้อยแฮมคืนมาเลยมาก
บรรยากาศโคกหนองนานะก็เหมือนเดิมนะ เอฟ ซี วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีแดดนิดนึงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูคลิปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ